ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มดจะพาทัวร์นะคะ ตึกเนี้ย หกร้อยกว่าปีค่ะ มันเป็นตึกเก่าแก่มาก แต่ไม่รู้ว่าข้างในมีอะไร อ่า หมู่บ้านนี้ชื่อสลบหรือสลบถ้าพูดภาษาไทย แต่ไม่รู้ว่า <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะ โอเค let's go.
A to jede tam vlastně, jak, jak se vystupoval, tak naproti, tam hned zase takže.
อ่าไทยแลนด์
Jo. Jo. Musím vyrazit tak čtyři hodiny před, ne? Za dvacet, za dvacet, dvacet, no, to ne, jo, za dvacet minut.
โอเค now ตอนนี้เราอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน ราคา how, how, how much for the ticket? I have forgot.
Seventy kroner for one.
ประมาณหนึ่งร้อยบาทไทยค่ะ ค่า ticket เข้ามาในนี้นะคะ ก็คือที่นี่เขาไม่ไม่ไม่ wear mask ไม่ปิดจมูกกันเลย ต่อมา ยายยายแมงมุม คือไม่มีคนทำความสะอาด We go. อันนี้ โมเดล ดูข้างบน อาจจะมีน้ำซึมลงมา What is that?
This is some history.
In here, what what is room?
This is history about this, this castle,
Uh-huh.
and they make church. This man make church on this, uh, this, this rocks.
อ่า อื ม การก่อสร้าง for about make building อืมการก่อสร้างที่นี่ในนี้ หกร้อยกว่าปีที่แล้ว อ่านไม่ออกภาษาเช็ก อันนี้สำหรับอะไรก็ไม่รู้ สอดส่องข้างนอกแต่เราตัวเตี้ยเรามองไม่เห็นอะ สอดส่องข้างนอก โอเคไหม นี้ก็ สามารถมองวิวข้างนอกได้ ข้างล่าง ฝั่งทางโน้น What is that?
Look, you
อืม
cover for looking around.
We go there next station.
Mm-hmm.
อืมเราอาจจะไปที่โน่นกันนะคะ ข้างหน้า ก็โอเคนะ สวย อากาศดี อากาศดีมาก Today twenty-four degree around.
Maybe more, maybe or around twenty-eight.
You go home inside?
Mm-hmm.
Mm-hmm. Okay.
Tady už se nedá jsme. Teda nevím, kde teď zrovna jsme.
My jsme tady na té druhé straně.
šestnáct.
Mm-hmm.
sedmnáct. Skalní domek. To je ono asi tady to.
Ooh.
Mm-hmm. ดูวิวรอบนอกนะคะ ข้างนอกก็จะประมาณเนี้ย อันนั้นคือเชิร์ชที่เขาทำ อันนี้คือข้างบนสุด สูงสุดเลย ดูแข็งแรง หกร้อยปีแล้วแต่ก็ดูแข็งแรง เราไปดูข้างบนกัน Very strong.
Ah.
อ่าฮะนี่ไง เป็นข้างบนสุด สูงสุดแล้ว ก็ไม่ใหญ่นะ ดูมองในภาพเหมือนใหญ่
No.
ค่ะ อันนี้ก็คือเขาเรียก ถ้าเป็นภาษาไทยก็คือ น่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงเนี้ย คิดว่านะ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่ดูว่าเหมือนจะใช่ หรือว่าถ้าเป็นบ้านเราก็คือจะเป็นที่เก็บกระดูก แต่ที่นี่เขาไม่เก็บ มันก็เลย เขาบอกว่าเป็นสุสานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูตรงนี้กันนะคะ ดูข้างล่าง อันนี้จะเป็นที่สำหรับเก็บอาหารแห้ง คือเขาจะเก็บบางสิ่งที่แบบว่ามาทำขนมปัง มันก็อยู่ แต่จะมองเห็นว่าเหรียญเยอะมากในนั้นน่ะ ก็คือเราจะเอาเหรียญเนี่ย มันก็เหมือนที่เมืองไทยเรานั่นแหละ สำหรับให้ความโชคดีกับตัวเอง แต่อันนี้จะทำสี่อัน หนึ่งสามี แล้วก็เพื่อนลูกด้วยนะคะ แล้วก็จะเอาลงไปขอให้โชคดี ขอให้โชคดี ทุกคนโชคดี ครอบครัวโชคดี อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ทำ โอเค อืม เส้นทางนี้เมื่อก่อนก็สามารถใช้เดินได้สำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ แต่ตอนนี้เขาปิด ปิดไปแล้ว แต่ก่อนก็คือสามารถเดินขึ้นจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนได้ แต่มันคงจะไม่สะดวกหรือว่าคับแคบ เขาก็เลยปิดการใช้เส้นทาง อันนี้ก็คือวิวโดยรอบๆข้างนอกชั้นบนลงไปจากข้างล่าง อือฮึก็จะมีภูเขาล้อมรอบ The mountain อ่าฮะ ไม่สูงมากเนาะ ภูเขาที่นี่พอประมาณ จะที่ Czechia ในส่วนใหญ่บ้านเขาจะเป็นพวกปราสาทเก่า มากกว่า ใครชอบเมืองโบราณก็บ้านนี้เลย
Hmm? Oh.
What's name? Toilet เหรอ
No, toilet. Church.
เย็นมาก เย็นเย็นเย็น เป็นห้องอะไร อ๋อ ก็คงเป็นการทำพิธีทางศาสนาของเขา แล้วก็มีที่นั่ง อ๋อ อยู่ข้างบนอ่า
Church.
ข้างบน
We see this building on the upstairs.
สวยงามสวยงาม สวยงามมาก อากาศดีมาก โอเค อันนี้ก็คงจะเป็นภาพรวมๆการก่อสร้างอายุสถานที่ที่ ที่ทำ อันนั้นอันตรายห้ามผ่าน โอเค we go out ลงชื่อขอบคุณสถานที่เขาก่อนนะ ขอบคุณ ขอบคุณ สำหรับ หลับ ให้เยี่ยมชม ชนิการ โอเค What was day today? ลองกินขนมบ้านเขาดู ชื่อเรียกยากมาก เนม
Trdelník.
ลองลองชิมมันก็จะออกหวานหวาน อืม อร่อย หนึ่งร้อยบาท ข้างนอกตึกที่เราไปมาแล้วที่ขึ้นไปข้างบนนะคะ เห็นไหมดูข้างนอกมันก็จะประมาณนี้สวย และต่อไปก็คือโน่นต้องขึ้นไปบนโน่นออกกำลังกายออกกำลังกาย
Now.
โอเค ต่อไปทุกคนเราไป ข้างในนี้กัน ก็เป็นตึกเก่าแก่เหมือนเดิม บ้าน อันนี้คือบ้านนะคะ ไม่ใช่โรงแรม สวยงาม มีแม่น้ำ It's just how for people stay, not
Now, now, yes. And before, I think maybe for make food.
อ๋อ
Because here is a river.
สวยงาม บ้านเก่าแก่ น่าอยู่ น่าอยู่ โอเค ตอนนี้ต้องขึ้นไปบนเขา Your leg must be strong, that's important. ต้องแข็งแรงนะคะ เตรียมพร้อมกับการปีนเขา เตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ กฎเหล็กห้ามขี้เกียจ เดิน อันนี้มันคือบลูเบอรี่ โอ้เยอะมากอร่อย เนาะชิมหน่อยนะเนี่ย เนี่ยอันนี้เขาเก็บขายกันนะคะเนี่ยอันนี้เป็นป่าเลย
Show me.
อืม อร่อย อืม เยอะมาก เนี่ย มีคนเก็บเลยอ่ะ โอ้โหตาย ข้างในเต็มเลยโอ้ my god เจอของกินแล้วผลไม้ที่ชื่นชอบ เหนื่อยค่ะครึ่งทางแล้ว ตอนนี้จะไหวหรือเปล่า เดินหน้า หรือ กลับไป โอเค เดินหน้าต่อไป ไม่ไหวต้องไหวใจต้องสู้ ฮัลโหล ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงละครนะคะบนเขาบนป่าเลยน่าเกือบจะหนึ่งร้อยปีได้ที่นี่แต่เขาก็ยังใช้อยู่นะคะคือยังมีคนมีการแสดงเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ มองรอบๆเลยค่ะ อากาศก็จะดีมากน่าจะบรรจุคนได้ประมาณร้อยกว่าคนเนาะ ดี อันนี้ก็คือสำหรับเส้น เดินทางนำเดินทางของนักท่องเที่ยวเขาบอกว่ากรีนเขียวก็คือ ค่อนข้างไม่ยุ่งยากในการเดินทางก็คือหมายถึง เดินทางได้ แต่สีแดงค่อนข้างลำบากในการเดินทาง สามารถลุกวิวอันนี้คือเขาจะมีทุกจุดเลยนะคะอันนี้ ใน Czechia เขาจะมีทุกที่ที่เป็นในการเดินป่า ทุกคนเห็นไหมคะตรงโน้นน่ะคือปราสาทหินที่เพิ่งไปมา อายุก็คือ how old
Six hundred.
six hundred หกร้อยกว่าปีคือ ก็เป็น อะไรอ่ะ เป็นหมู่บ้านที่ชื่อสลบ
Yeah, slope.
อ่าสลบ นั่นน่ะมองได้สามารถแต่มันเป็นเก่าแก่มาก คือเขาทำมาจาก หินทราย ไม่มีไม้เลย <laughs> ตอนนี้เราก็เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนกัน บันไดประมาณร้อยห้าสิบขั้น แล้วก็ค่าผ่านทางขึ้นไปก็คือประมาณสามสิบบาทของเรา ยี่สิบบาทบ้านเขา โอเค now we are here ที่นี่แล้ว
Se jmenuje to, no.
เหนื่อยมาก ดูวิวค่ะ สวยงาม เหนื่อย มองเห็นโดยรอบ
Here is table.
หัวใจ อ่า
Read it. What you see.
อ่า ขอโทษสิ ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลย จะเป็นลม
Name for hills.
สอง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 อันนั้นคือนั่นไง ปราสาทหิน ปราสาทหิน When look outside look bigger เนาะ.